สวัสดีครับพี่น้อง พบกับคนนอนเวนอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ตื่นตั้งแต่เช้าครับ ตี 4 ครึ่งครับ มาเฮ็ดกับข้าวครับ ไว้กินเฮ็ดงานครับผม ก่อนอื่นก็ต้องกินกาแฟก่อนแล้วครับเนาะ ผมกินกาแฟดำครับ กินมื้อละแก้วแค่นี้แหละครับ พอได้ให้สดชื่นจักหน่อยหนึ่งครับผม เมนูมื้อนี้ก็คือทอดไข่เจียวครับ ใส่มะเขือเคือนะครับ ไข่เจียวหกฟองเลยนะครับ ปรุงตามใจชอบนะครับ แล้วก็ตีๆๆ ให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วก็เอาหอมป้อมใส่ครับ มะเขือเคือใส่ครับ แล้วก็คนๆๆ ครับ ตีอีกครับให้เข้ากัน ตั้งไฟครับผม ใส่น้ำมัน แล้วก็กระเทียมลงไปเจียวครับ จะได้หอมๆ จักหน่อยหนึ่งครับ มันเดือดแล้วก็เทไข่ลงไปเลยครับ กลับด้านครับผม กลับด้านจนสุกให้เบิดนั่นแหละครับ เสร็จแล้วครับสำหรับกับข้าวมื้อนี้ครับผม